สวัสดีค่ะวันนี้ก็พบกับหมวยที่ช่องของ Mhuaywingko อีกแล้วนะคะใครไม่หมวยแต่หมวยเองนะคะหมวยก็จะพาเพื่อนๆนะคะมาย้อมผมสีนี้เลยค่ะอันนี้น่าจะเป็นสีออกหม่นๆนะแต่ด้วยแสงและปัจจัยหลายๆอย่างนะคะมันก็อาจจะทำให้ดูเพี้ยนแต่ความเป็นจริงมันดูเทาแล้วก็ขาวมากๆทุกคนอาจจะเห็นรูปหน้าปกกันแล้วนะว่าหมวยอะย้อมผมตามใครTEAMWANGอย่างเราอะก็ต้องย้อมตามพี่แจ๊คป้าตอนนี้ก็แสพี่แบบ Daddy มาแรงมากอะเราเป็นไปไม่ได้ที่เราจะแบบเอาเทรน fashion นี้ไปนะคะหมวยก็เลยจัดสีผมนี้แกะมาให้ทุกคนเรียบร้อยนะคะเป็นสีของพี่แจ็คนะคะเป็นสีบลอนด์อ่อนประกายหม่นแบบว่าเกือบขาวเลยแหละคือสูตรทำง่ายราคาไม่เกิน500บาทไม่เกินงบเกินไม่เกินพันอะพูดได้เลยว่ามันไม่เกินพันมันแบบงบ500เองอะทุกคนแล้วแบบเฮ้ยสีมันปังปุริเย่มากอะมันเป็นแบบว่าทุกคนต้องยอมรับป่ะนะจุดๆเนี้ยมันเป็น fashion แล้วนะถ้าใครอยากดูสีผมของพี่แจ็คนะคะอย่ารอช้าเลยดีกว่าเดี๋ยวมันจะเอา fashion เอาเทรนไปก่อนนะคะยังไงเดี๋ยวเราไปเจอกัน เห็นกันเนาะก็วันนี้ก็มาในลุคผมสีบลอนด์อ่อนอีกแล้วอย่างเช่นเคยนะคะอันนี้หมวยพึ่งฟอกมาสดๆร้อนๆก็เลยรวดรัดขั้นตอนในการทำสีผมมาให้เลยนะคะคือกลัวว่าถ้าเราจะมากัดให้ดูมาฟอกสีมันจะทำให้แบบว่า คลิปมันดูยาวไปนะก็เลยแบบว่าขออนุญาตฟอกมาก่อนลงสีให้ดูเลยนะคะคือเดี๋ยวทุกคนก็จะถามอีกว่าหมวยใช้อะไรนะในการฟอกสีผมหรือล้างสีผมจากสีดำเดี๋ยวจะขึ้นรูปก่อนทำให้ดูเลยละกันว่าเฮ้ยมันเป็นแบบนี้ ที่เห็นไปคือแบบว่าตอนแรกอะหมวยย้อมผมข้างนอกก็เป็นสีน้ำตาล ช็อกโกแลตตามเทรนแหละแล้วก็ข้างในเป็นผมสีนี้เห็นปะ เพื่อนๆจะเห็นเลยว่าของหมวยอะจะแบบมันจะขาวกว่าคือหมวยกัดข้างในก่อนแล้วก็ข้างนอกอะมันยังติดความส้มมันยังติดความเหลืองนิดๆเพราะว่าหมวยล้างสีหลายรอบมากแล้วมันยังมีความติดโทนคงเหลือนิดหน่อยแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวหมวยจะใช้วิธีการเอาแม่สีม่วงเข้าไปหักล้างอีกรอบนึงนะคะแต่ตอนกัดนี่หมวยจะใช้ตัวนี้เป็นนิกาโอะนะคะนิกาโอะแม็กไลท์ตัวเนี้ยหมวยใช้มาตั้งแต่อยู่ประมาณม.4 มั้งถ้าจะไม่ผิดคือใช้ตั้งแต่ยังไม่แพ็กเกจเนี้ยเลยอะคือเรารู้สึกว่าเราใช้มาทุก เปอร์เซ็นต์ทุก hydro แล้วเรารู้สึกว่าผมไม่ค่อยเสียนะแล้วก็ยังเป็นลูกรักอยู่ยังหาตัวอื่นมาทดแทนไม่ได้อันนี้คือกัดไวสีหลุดอันนี้คือกัดไม่กี่รอบคือสีมันแบบมันสวยแล้วอะเราแบบบางทีอะอันนี้คือสีฟอกเลยนะไม่ได้สีล้างอะไรทั้งสิ้นแบบไม่ใช่สีแบบการลงอันนี้คือสีฟอกคือก่อนที่จะมาถึงสีนี้เนาะหมวยก็ฟอกไปทั้งหมดประมาณ 3-4 รอบได้แต่หมวยอะไปประเมินเส้นผมก่อนนะว่าเฮ้ยเราอะสามารถกัดได้เปอร์เท่าไหร่เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่เป็น hydro เท่าไหร่คือรอบนี้หมวยกัดแค่ 6% ประมาณ 35-40 นาทีแต่ไม่ใช่กัดวันเดียว4รอบนะคือกัด กัด2รอบแรกแล้วก็เว้นไป3วันแล้วก็ลงใหม่ คือก่อนลงสีผมทุกครั้งหมวยจะลงเป็นน้ำมันมะพร้าวกับเซรั่มกันฟอกก่อนนะคะ คือแบบว่าคือพี่เขาจะจัดมาให้ร้านที่ร้านเขาจะจัดแบบเซ็ตฟอกมาให้นะคะเขาจะเขียนหน้าถุงแบบละเอียดมากแล้วหมวยก็ทำแต่ว่าวิธีการที่ใช้น้ำมันมะพร้าวในการฟอกสีอันนี้เป็นวิธีการที่หมวยเพิ่งค้นพบตอนที่แบบว่าหัดฟอกนะคะเราก็รู้สึกว่ามันป้องกันการกัดได้ดี มันป้องกันการฟอกสีได้ดีมากๆ แล้วผมเราก็จะไม่ค่อยช็อตนะคะ อันนี้เป็นแม็กไลท์นะคะ ตัวนี้หมวยกัดเป็นเปอร์6ไปทั้งหมด4รอบ อย่างที่บอกไปนะว่ากัดไปแบบกัดไปก่อน2รอบ แล้วก็เว้นระยะห่างไปประมาณ 2-3 วัน แล้วก็ค่อยฟอกใหม่นะคะ หลังจากที่มันก็จะออกแบบว่าเป็นสีส้มๆเดี๋ยวหมวยขึ้นรูปให้ดู พอเพื่อนๆเห็นใช่ไหมว่ารูปเมื่อกี้มันจะมีความแบบว่าส้มๆทองๆแบบบลอนด์บาร์บี้มากๆเป็นนะคะ เป็นบลอนด์สว่างสูตรพิเศษเบอร์11เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆไม่รู้ อันนี้จะเป็นเบอร์11พอฟอกอันนี้ปุ๊บใส่กับแม่สีม่วง มันก็จะกลายเป็นประมาณนี้เลยเห็นปะมันก็จะเป็นแบบว่าขาวๆแบบขาวๆลดแม่สีได้ดีมากแต่ตอนฟอกอ่ะหมวยจะใส่แม่สีน้ำเงินกับแม่สีม่วงไปอย่างละ2หน้าแปรงนะคะ หรือ1หน้าแปรงก็ได้แล้วแต่ว่าเราต้องดูก่อนนะว่าผมเราถ้าติดส้มมากๆหรือติดอมทองแดงเราก็ต้องเอาแม่สีน้ำเงินนะคะ ไปล้างออกให้หมดแต่ว่าถ้าแบบว่าอยากได้ความขาวแบบว่าลดความเหลืองอะไรแบบนี้ก็ใช้แม่สีม่วงมันจะ คือค่อนข้างจะขาวไวกว่าน้ำเงินนะสำหรับตัวหมวยนะที่หมวยทำสีมาหลายๆรอบไม่ว่าจะเป็นเทาอะไรนะคะ เดี๋ยวหมวยก็จะมีคลิปแยกออกมาอีกคลิปหนึ่งนะที่เป็นคลิปตั้งแต่การทำผมตั้งแต่ปี 2009 จนถึงปัจจุบันเลยว่าเฮ้ยเนี่ยทุกสีที่ทำมานะมีสีอะไรนะเราจะมาทำเป็นอัลบั้ม favorite ให้ดูอีกรอบนึงนะคะ ส่วนวันนี้นะคะหลายๆคนก็น่าจะเห็นหน้าปกแล้วนะว่าหมวยจะย้อมผมสีบลอนด์ตามใครนะคะ พยายามเลือกชาร์ตที่มันใกล้เคียงมาให้ที่สุดแล้วนะคะ ก็เลยได้เป็นตัวนี้มา อันนี้นะคะที่จะใช้ในวันนี้ก็จะมีเป็นเบอร์นี้ A38 A40 A6 นะ3ตัวเนี้ยที่หมวยเลือกใช้อ่ะอัตราส่วนอ่ะเดี๋ยวจะขึ้นไว้กับสูตรขึ้นไว้ข้างใต้คลิปให้ดูอีกรอบนึงนะคะแล้ว A38 กับ A40 คือจะใส่ตัวเนี้ยอย่างละ1กล่อง ใส่ไปเลย1กล่องแล้วก็ตามด้วยแม่ม่วงนะแม่ม่วงคือตัวนี้ อันนี้ใส่แค่สีหน้าแปรงพอตามสูตรนะคะ คือเขาให้ใส่สีหน้าแปรงแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาแบบผสมรวมกันทั้งหมดแล้วก็เดี๋ยวเราไปเจอกันตอนผสมเสร็จกันเลยดีกว่า อันนี้นะคะหลังจากที่หมวยอ่ะไปผสมสีเสร็จมันก็จะได้ประมาณนี้ แอบไปใส่ถุงมือมาแบบนี้เพื่อป้องกันการเปื้อนนะคะ แล้วก็อาจจะมีกริปติดในการแบ่งช่อสีนะ แล้วก็มีหวีนะคะแบบนี้ หมวยจะไม่ค่อยใช้หวีซีกเลยก็เพราะว่าแบบว่าผมหมวยทำการฟอกสีทำแบบว่าทำเคมีมาเยอะนะ มันก็จะเอาหวียากถ้าใช้ซีกเล็กมันอาจจะทำให้ผมขาดได้ดังนั้นก็จะใช้ตัวนี้นะคะ แล้วเราก็จะเริ่มย้อมกันเลย ขั้นตอนแรกก็แบบพยายามแบ่งผมแล้วก็ป้ายไปค่ะ หลายๆคนถามนะคะว่าเฮ้ยถ้าผมยาวจะทำยังไงอ่ะในเมื่อไม่ได้ผมสั้นเหมือนหมวยนะคะ ก็เบิ้ลไปค่ะ เช่นผมยาวประมาณนี้บาก็อาจจะเป็นเพิ่มไปเป็นแบบว่า double สูตรขึ้นไปก็อย่างละ2 2 2ก็ได้ แต่ว่าถ้ายาวมากก็อาจจะ3กล่องต่อ3กล่องเนาะ ถ้าติดม่วงนิดนึงไม่ต้องตกใจนะ เพราะว่าแล้วตอนล้างออกอ่ะมันก็จะกลายแบบเป็นสีปกติแบบอันนี้เลย เพราะว่าตอนนี้นะคะ ให้แม่สีเขาเข้าไปจัดการความเหลืองออกไปเลย คือแต่ว่าการที่พยายามให้ไม่ให้สีพวกแบบพวกบลอนด์เทา อมม่วงนะคะ เฟดไว้แนะนำให้ใช้แชมพูประกายม่วงหรือน้ำเงิน คือมันจะช่วยชะลอการหลุดของสีผมได้ดีกว่าแชมพูปกติเยอะมาก แล้วหมวยก็ใช้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาวิธีการดูแลมาให้ดูอีกรอบแล้วกันว่าเราอะใช้อะไรในการบำรุงบ้างนะ คือเพื่อนๆจะเบื่อไหมอะเพราะว่าเดี๋ยวเดือนนี้อาจจะมีคลิปแบบสีผมออกมาค่อนข้างเยอะมากเลยนะคะ แต่ว่าหมวยทำไฟล์เก่าของ คลิปย้อมผมอันหนึ่งอะหาย อาจจะได้ขึ้นเป็นแค่รูปภาพอะเพราะว่าไฟล์นั้นอะหมวยหาไม่เจอหมวยเจอแต่ตอนย้อมแต่ว่าไอตอนสำเร็จไอตอนคลิปแบบว่า finish look อะมันไม่มีแล้วว่าทุกคน แล้วหมวยก็แบบไม่สามารถกู้กลับมาได้มันหาไม่เจอแล้วอะ เสียดายมากเลยเป็นสีเขียวหม่นอมเทาแบบ อันนั้นถ่ายเสร็จแล้วแบบว่าไฟล์มีปัญหาแล้วก็หายไปเลยค่ะ ให้แม่ม่วงนางจัดการดูดแบบความเหลืองความอะไรออกก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยว เราก็จะนวดมันนิดนึงให้มันแบบมันทั่วๆหน่อยนะแบบนี้แล้วเดี๋ยวหมวยนะคะ ก็จะทิ้งไว้ 30-35 นาทีนะคะแล้วเรามาเจอกันตอน finish look กัน
Many, many minutes later.
ฮัลโหลค่ะ นี่ก็นะคะก็คือ finish look เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คือแบบตอนแรกทุกคนอาจจะตกใจเนาะว่าแบบเฮ้ยทำไมแบบ ตอนเราย้อมเมื่อกี้มันประกายเป็นสีม่วงไปทั้งหัวนะคะ คือหมวยก็จะบอกตั้งแต่แรกแล้วว่าไม่ต้องตกใจ ถ้าการที่เราผสมสีแล้วตอนย้อมมันประกายเป็นสีม่วงดังรูปที่หมวยได้ขึ้นไหมเมื่อกี้เนาะ คือแบบไม่อยากให้เพื่อนๆตกใจเลยเพราะว่า เราลงแม่สีม่วงเพื่อจะให้เป็นล้างค่าสีนะคะ อันนี้ก็ถือว่าใกล้เคียงกับต้นฉบับมากเลยนะ ไม่รู้ว่าแบบในกล้องมันก็อาจจะหม่นๆหน่อย แต่คือความแบบว่าแสงจริงคือแบบมันขาวมากทุกคน มันขาวเลย แล้วแบบสีใกล้เคียงแบบของกับของพี่แจ็คมากๆเลย เราชอบมากๆเลยนะสีเนี้ย แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันผ่องแล้วมันแต่งง่ายมากอ่ะ มันแต่ mix and match กับเสื้อผ้าได้ง่ายนะคะ ทำให้เราดูเป็นสาวเซ็กซี่ได้ทันทีนะ แล้วสีที่ใช้นะคะก็เป็น3เบอร์นี้ 3เบอร์นี้เลยนะ คืออันเนี้ยเลือกมาให้แล้ว แล้วก็ อันเนี้ยเลือกสีที่ใกล้เคียงให้สุดแล้วว่าสีที่ใช้นะคะ มีอะไรบ้างก็จะเป็นตัวเดิมเลยนะคะ ว่าจะมีเบอร์นี้ อันนี้ A40 นะคะ ใช้1กล่อง แล้วก็ A38 นะคะ อันนี้เป็นสีบลอนด์อ่อนประกายหม่นนะคะ อันนี้ก็ใช้อีก1กล่อง รวมทั้งหมดอันเนี้ย2กล่องแล้วนะ แล้วก็ใช้อันนี้ แล้วก็เป็นอันนี้นะคะ เป็น A6 อีกสีหน้าแปรง แต่ว่าเราจะใช้ อันเนี้ยทั้งหมด3หลอดนะ ไฮโดอ่ะ ไอตัวขวดเนี้ย อันเนี้ยจะใช้ทั้งหมด3หลอดนะคะ เพราะว่าตามสูตรอะเขาให้มา3หลอด แล้วก็ควรใส่3หลอดไม่ควรกะ2หลอด เพราะว่ามันอาจจะทำให้พื้นสีเพี้ยนได้อะถ้าพื้นอ่อน คือถ้าเป็นความสว่างระหว่าง10อะหมวยว่าสีมันน่าจะอ่อนกว่านี้มาก แต่จริงๆแล้วอะมันก็อ่อนแล้วนะ เพราะว่าพื้นผมหมวยเป็นระดับ9กับ8นะ คือมันก็ค่อนข้างที่จะอ่อนมากๆแล้วอะทุกคน แต่ในกล้องมันอาจจะเข้มนิดนึงด้วยแสงสีต่างๆเนาะ แต่จะให้ดูข้างในว่าข้างในมันอ่อนมาก เห็นไหม เห็นไหมว่าข้างในอ่ะมันจะแบบมีความเป็นเทาเลยทุกคน คือแบบอยากจะให้เห็นมากว่าแบบข้างในที่ให้เห็นเมื่อกี้คือมันเทามากๆเลยอะแล้วสีเนี้ยก็กลายเป็นสีที่แบบเราชอบนะ เราคิดว่าถ้าเรามันเฟดกว่านี้มันก็น่าจะแบบออกสว่างกว่านี้ด้วยซ้ำนะคะ เพื่อนๆอาจจะเห็นว่าเฮ้ยทำไมวันนี้หมวยเปลี่ยนสีผมอีกละ คืออาจจะเป็นเรื่องปกติหรือเปล่าที่แบบว่าหมวยเปลี่ยนบ่อยมากนะคะ ในรอบ2 ปีที่ถึง3 ปีที่ผ่านมาได้นะ เพื่อนๆก็จะเห็นตามไทม์ไลน์ทาง Facebook ทาง Instagram นะคะ แต่ว่าบางทีหมวยแบบบางสีหมวยไม่ได้อัดไว้ให้เพื่อนๆดูเหมือนกันเนาะก็แบบยังไม่ได้ลงให้ก็มีเยอะนะคะ ก็เป็นคนหนึ่งที่ดองคลิปแต่ว่าปีนี้ก็จะพยายามระบายคลิปออกมาให้เพื่อนๆได้เห็นนะคะ ตอนนี้นะคะคือหมวยมีคลิปเยอะมากที่กำลังเร่งตัดนะคะ ให้ฝ่ายทีมแบบว่าทีมงานตัดให้นะ แล้วก็แบบว่ามีอีกหลายๆคอนเทนต์ที่อยากให้เพื่อนๆติดตามนะคะ เพราะว่าหมวยจะพยายามที่เดือนเนี้ยจะลงคลิปให้ได้มากที่สุดนะ พยายามจะอัพทุกแบบจันทร์พุธศุกร์แล้วก็อาทิตย์นะคะ คือพยายาม manage เวลากลับมานะคะ หลังจากที่หมวยอะไปทำธุรกิจส่วนตัวนิดหน่อยนะ ก็เลยไม่ค่อยมีเวลามาลงคลิปนะคะ แต่ว่าปีนี้พยายามจะ comeback กลับมาอยากยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้หมวยเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะคะ เดี๋ยวหมวยจะพยายามออกคอนเทนต์เยอะๆ เกี่ยวกับเรื่องสีผมออกมานะคะ น่าจะเดือนเมษายนเนี่ยมีไม่ต่ำกว่า 3-4 คลิป ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ ถ้าอยากดูคลิปไหนหรือสไตล์ไหนก็คอมเมนต์ข้างใต้ได้เลย แล้วเจอกันใหม่นะคะคลิปหน้า บ๊ายบาย